ATM เออรักเออเร่อหนังโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องล่าสุดจากค่ายหนัง GTH เล่าเรื่องราวของพนักงานธนาคารคู่หนึ่งที่รักกัน แต่บริษัทดันมีกฎห้ามพนักงานเป็นแฟนกันซะอย่างนั้น เขาและเธอจึงตัดสินใจแข่งขันกัน โดยการออกตามหาเงินที่มีชาวบ้านกดเกินไปจากตู้ ATM ใครที่แพ้จะต้องลาออก ครับ นั่นคือเรื่องราวของหนัง ซึ่งคุณจะยังไม่ได้ชมในรายการนี้ และสิ่งที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้ คือเบื้องหลังการถ่ายทำของหนังเรื่องที่กล่าวมา ที่เราส่งก๊อฟ ต้า ยัดสามตลกตกอับเจ้าประจำของ Play Channel ไปเก็บเบื้องหลังเรื่องราวการถ่ายทำมาเล่าให้เราฟัง และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ว่ารายการนี้จะอยู่ยาวมาถึงตอนที่ 6 รายการที่หาสาระอะไรไม่ได้เลย แต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะนี่คือตอนสุดท้ายแล้ว และวันนี้เราก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในรายการนี้ เป็นความบันเทิงที่ไม่มีสาระเต็มรูปแบบ เพราะนี่คือ The Artist Series ที่เออเร่อมากที่สุด The Artist Series ATM เอิร์กอาร์คเออเร่อ Diary ของก๊อฟ ต้า ยัดเล่มที่ 6 Goodbye ATM ในที่สุด Diary ของก๊อฟ ต้า ยัดก็ดำเนินมาถึงเล่มสุดท้าย ซึ่งก๊อฟ ต้า ยัดยังแปลกใจเสมอ ที่คุณผู้ชมยังยอมชมรายการนี้โดยไม่โทรมาด่าแต่ในเมื่อเล่มนี้เป็นเล่มสุดท้ายก๊อฟ ต้า ยัดก็ขอพาคุณไปพบกับการถ่ายทำหนังฮิตที่กองถ่ายตลกที่สุดใน3โลก3วันสุดท้าย ก่อนจะต้องจากลากันไป ขอบพระคุณที่ติดตามชมเสมอมาก๊อฟ ต้า ยัด วันที่ 21 หาได้แต่อย่ามาก ทุกคนมีความฝันก๊อฟ ต้า ยัดก็เช่นกัน พวกเขาอยากมีเพลงประกอบรายการเป็นของตัวเอง ทั้งสามจึงนำเอาเพลงมองได้แต่อย่าชอบของลุลา มาแปลงเนื้อให้เข้ากับเรื่องราวของพวกเขา และขั้นตอนต่อไปก็คือการดิวนักร้องเสียงดีป๊อปแคลอรี่บลาบลาให้มาร้องเพลงให้ ไปดูความหน้าด้านของทั้ง3คนกันครับ
นอนกันตี 4ครับ
เอ้ยทำงาน
ดูบอลนะ ไม่ใช่พี่แต่งเพลงพี่
อ๋อ
แต่ง demo มาด้วย
ครับ ใช้ iPhone เนี่ยหน้าตาไม่น่า
จีนจีน
อ๋อนี่ iPhone อะไรอ่ะ iPhone 5
4ครับแค่4
4ซิม
ไม่ใช่ครับอันนั้นมันของจีนแล้วพี่
ไปติดตามชมเบื้องหลังของหนังกันแล้วกัน ปะ ปะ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 
นี่ไงพี่ที่พี่ต้องร้องอ่ะ
ไปวางไว้ตรงขี้เมาที่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่พี่
เห็นแววแล้ว
โอ้ยแววนักร้อง
แววล่วงเนี่ยแหละ
เห็นไหมเห็นนะพี่เขาอินด้วยอินไหมแต่งานอินกับลมด้วยเอ้ยมันกดผิดเพลงปะเนี่ย เอาละเริ่มหยุดละ เฮ้ยเพลงเศร้าวะ อ๋อเสียบหูแน่นเกินนะบางทีหูต้องกินน้ำ
ลดเสียงเปล่าเสียงดังไปป่ะ
อืม
พอแล้วพอแล้ว
เอ้ย
เออ
แต่แค่นี้ก็รู้แล้วถ้าคนฟังเพลงจริงๆอ่ะคนฟังเพลงจริงๆแค่นี้เขารู้แล้ว แสบหูพี่
เป็นเพลงที่ควรจะ
ครับควรจะ
ตายไปอ่ะในวงการเพลงมันแบบ
อ๋อพอเราวางปล่อยไปปุ๊บเพลงอื่นแม่งตายหมดเลย
เหมือนว่าเกิดมาเพื่อฆ่ารูม39
อ้าว
มันเหมือนเกิดมาเพื่อฆ่าตัวเองมากกว่า สิ่งที่ทำมัน คือขึ้นมาปั๊บปั๊บแล้วมัน อยากจะปั๊บเปี้ยงไปเลยอะแบบ
เฮ้ยมึงเอาไอโฟนหลบไปไกลๆก่อน
มันแล้วเสียงมันแบบ โอ้โหมัน
ขอเริ่มซ้อมก่อนนะครับ พี่พร้อมซ้อมไหมครับ ซ้อมเพลง
ซ้อมพวกแกนั่นแหละ
ซ้อมเพลงดีกว่าพี่
แต่ว่าประดาดี
หนึ่งสองสาม
ไม่ความเป็น a cappella เนี่ยพวกคุณไม่เคยเรียนรู้กันมาใช่ไหม มันต้องเป็นแบบจิตใจเดียวกันเวลาที่มันจะร้องเนี่ยความรู้สึกมันต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน คุณจับมือกัน มือประสานเป็นแฟนเลยมันต้องเป็นแฟนความรู้สึกมันต้องเป็นแฟนกัน ต้องใกล้กันด้วย ไม่งั้นมันจะแบบคีย์อะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะไม่ได้ ซบกันด้วย ซบซึ่งกันและกัน อ่ะมา
One two one two three four
ฉีกคุณต้องแรงกว่านี้ดิฉีกคุณอะ เอ้ย ลูกนี้ดีนะ
One two three four
หาได้แต่อย่ามากเพราะคนดูเขาจะดูเบื้องหลังปวนได้แต่อย่าเยอะเพราะดาราเขาจะเล่นหนังกันสนุกได้แต่อย่านานเพราะพวกเขาจะรำคาญเราสามคนเอาเป็นว่าอย่าสนใจผมไปติดตามชมเบื้องหลังของนั้นก็แล้วกัน ได้ โย่เฮ้ เดี๋ยวผมส่งบิลได้ที่ไหนอ่ะ
ค่าห้องเหรอพี่ไม่ได้ห้องพักฟรีพี่
ค่าร้องนี่ไง
ค่าร้อง
ค่าร้อง
แล้วก็เดี๋ยวจะได้มาพร้อมลิขสิทธิ์เลยอันเดียวกัน
ลิขสิทธิ์เพลง
ของลุลาไง
ของพี่ลุลาด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปก่อนเข้าน้ำปวดท้อง
ไม่ต้องแปลกใจนะฮะที่เพลงนี้จะไม่เคยถูกนำมาใช้ เพราะทั้ง3คนทุกวันนี้ยังต้องไปรับจ็อบพิเศษ หาเงินมาจ่ายค่าร้องของพี่ป๊อปอยู่เลยครับ
บอกเขาเช็ดมั่งนะเนี่ย
ขอโทษครับพี่
ทำไมอ่ะ
ลิปมัน
ดีครับ
อ๋อเหนื่อยแล้วครับ
ระวังปากแตกนะทาลิปมันเมื่อวานมา
ฮะ
ครับเชิญ
อ๋อปากแตกเพราะไม่ได้ทาลิปมัน
อันไหนทาลิปมันนี้
ครับ ครับทาแล้วครับ
ทาลิปมัน
วันที่ 22 ล่าท้าผี วันที่ 22 ของการถ่ายทำก๊อฟ ต้า ยัด ได้รับการไหว้วานจากเต๋อให้ไปช่วยสำรวจห้องลับใต้บันไดของสถานที่ถ่ายทำที่เต๋อสงสัยเหลือเกินว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากล แม้ก๊อฟ ต้า ยัดจะสงสัยว่าเต๋อกำลังหลอกพวกเขาให้ไปโดนผีหักคอตายหรือเปล่าแต่ทั้ง3คนก็ตัดสินใจที่จะลงไปพิสูจน์มัน
อ้าวก็สว่าง
นิดเดียวเองพี่ พี่อยู่แฟนพี่ว่าผมแพ้ที่มาได้
แล้วแบบ
กล้อง
เงียบวิ่งเลย
ไป เดินดิขาละเดินดิ
ขาก้าวไม่ออก
ยังไม่มีอะไรเลยต้าเลยบิว
แล้วแต่ก่อนเนี่ย
เฮ้ยคนต้องตามคนนำกล้องเดี๋ยวกล้องนำคนดิ
ไม่มี
ให้กูดำแล้วดิ
เดินไปดิ
มึงรายการผีมึงต้องเห็นก่อนกล้องดิ
ทำไมอ่ะ พูดทำไมอ่ะ
เร็ว
แพ้สายตาแพ้สายตาแพ้สายตา
ไม่ใช่
ดูจาก
โอ้ย มันมีประตูด้วยใช่
ประตูอะไร
ถ้าเล่นถึงขนาดนี้แล้วอะต้องเล่นต่อ
ไม่ไหวแล้ว ดูพื้นดิ
แบบคราบสารเคมี
โอ้ยเปีย ไม่ได้จริงพี่
แค่พื้นนี่ก็หยองแล้วพี่
ผมว่า เฮ้ยพี่ อะไรประตูไม่ได้ปิด ประตูเปิด
ตอนแรกเราปิดเหรอ ตอนแรกมันเปิดไปเหรอ
ใช่ พี่เต๋อ ไปโดนกล้อง เปิดไฟ
สุดท้ายมีผีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แต่ที่รู้คือหน้าอย่างพวกแกก๊อฟ ต้า ยัด เอาจริงๆอ่ะน่ากลัวกว่าผีแน่นอน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังดูก๊อฟ ต้า ยัดนะครับ รายการที่เขาบอกว่าตอนนี้เรตติ้งนี่พุ่งกระฉูดนะ
โอ้พุ่งขึ้น
พุ่งลง ครับผมเพราะฉะนั้นนี่หนังเรื่องนี้เนี่ยในซีนของผมเองนี่สนุกมากนะของคนอื่นผมไม่รู้ของผมนี่สนุกมากจริงๆนะอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ดูหนังดีๆเรื่องนี้แค่ได้ดูผมนี่ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่า
ครับคุ้มจริงๆครับพี่
คุ้มค่างเลย
ค่าพอแล้วคุ้มค่าพอแล้วพี่
นี่พระเอกคืออะไร
พี่เต๋อ
เต๋อ
ครับผม
คนนี้100 ล้านยัง
100 ล้านแล้ว
100 ล้านแล้วนางเอกนี่น้องไอซ์
ครับผม
นางเอกใหม่หน้าตาน่ารักมาก
ต้น
คุณแจ็คแฟนฉันเนี่ย
ครับผม
ครับ
มีหลายคนถามผมว่าฉากกบเนี่ย หลายคนขยะแขยงกบกันมาก
ครับผม
ถามผมบ้างไหม
พี่ไม่ขยะแขยงอะไร
ขยะแขยงไอ้แจ็คมากกว่าอีก
ก็เลยไม่กลัวกบเท่าไหร่
ไม่กลัวครับใครที่ดู Pay Channel น่าจะเห็นรายการนี้ ยังไงช่วงนี้อยากให้ทุกคนตั้งใจดูนะฮะ
ครับ
เพราะว่าคงจะอยู่กับเราไม่นานนะฮะ เพราะเขาจะต้องย้ายช่วงไปอยู่ช่วงที่ prime time มากขึ้นกว่านี้
โอ้โหใช่พี่
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณพี่ป๊อปค่ะ
ขอบคุณพี่ป๊อปมากขอให้พี่ดังต่อไปเรื่อยๆไม่หยุดเลยครับ
พวกคุณ อยู่ได้ถึงปีนี้แล้วกัน
โอ้ตายแล้วอันนี้ก็เดือน 10แล้วด้วย อยู่ได้2 เดือนเองเหรอพี่